กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงอากาศแปรปรวนช่วงวันที่ 9 และ 10 กุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยประกาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในช่วงวันที่ 9 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 67 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งเกิดขึ้นได้ในช่วงวันที่ 9 และ 10 กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง โดยในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศา ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนบนของภาค ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงและฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้น โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในระยะนี้นะครับ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงมีดังนี้นะครับ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ลพบุรี สระบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้วนะครับ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ จังหวัดเหล่านี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ และวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพและปริมณฑล เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์นะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังช่วงวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ก็อากาศค่อนข้างแปรปรวนตลอดช่วงนะครับ ก็คือ 9 ถึง 13 กุมภาพันธ์นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยก็โฟกัสไปที่ช่วงวันที่ 9 และ 10 กุมภาพันธ์ก่อนนะครับ ส่วน 11 12 13 จะ มีจังหวัดอะไรบ้างที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เดี๋ยวทางกรมอุตุจะประกาศแจ้งให้ทราบอย่างชัดเจนต่อไปนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีคลื่นสูงบางจุดนั้นมากกว่า 3 เมตรนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังเป็นพิเศษ ช่วงนี้ต้องเกาะติดอย่างใกล้ชิด สภาพอากาศแปรปรวนหลายพื้นที่ช่วงวันที่ 9 ถึง 13 กุมภาพันธ์นี้ครับ